สวัสดีนะฮะ สวัสดีครับผม พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับ กับสาระน่ารู้เกี่ยวกับงานไฟฟ้านะฮะ ที่ท่านก็สามารถทำเองได้นะครับ คือมีลูกค้าผมเขาโทรมาบอกว่าช่างครับมาดูสายไฟให้หน่อย เป็นระบบ3เฟส4สายนะครับ เขาบอกว่าทำไมสายมันหย่อนจัง ไอเราก็สงสัยคิดว่าเกิดอะไรขึ้นเสาล้มหรือเปล่า ก็มาดูนะครับ ปรากฏว่ามันไม่ได้หย่อนอะไรทั้งสิ้นนะครับ พอดีเนี่ยเขาไปซื้อเสามือสองมานะฮะ เป็นเสา6เอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะ เสาแบบอัดแรงต่ำเหมือนของการไฟฟ้านะครับ แต่เขาไปซื้อมาที่สวนในสักที่ที่เขารื้อทิ้งอะเนาะ เขาได้มาถูกเขาได้มาฝัง เมื่อก่อนเขาโทรถามผมว่าเสาต้องห่างระยะเท่าไหร่ ผมก็บอกว่าเสาอะไรครับ เขาบอกว่าเสา6เมตร ความสูง6เมตรนะฮะ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นเสาอะไรอัดแรงต่ำหรืออะไรยังไงสักอย่าง ผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากมาย เขาแค่โทรกันคุยกันคร่าวๆ แล้วเขาก็มาฝังกันเองนะครับ ทีนี้ ปรากฏว่า เขาฝังห่างอยู่ที่ประมาณ40เมตร ท่านลองนึกภาพนะครับ เสา9ไม่ใช่เสา6เสา6เมตรฝังลงไป1เมตรอ่ะ จะเหลืออยู่ประมาณ5เมตร ทีเนี้ยสายมันหย่อนรู้ได้ไงว่าหย่อนนะฮะ ท่านดูมือผมนะนี่มือผมนะครับ เห็นสายเส้นแรกไหมครับเนี่ยผมจับได้เลยเนี่ยนะฮะ เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4ข้างบนนะเห็นไหมฮะ1 1 2 3 4ผมมือจับเนี่ยอยู่ระดับเขาเรียกอะไรระดับอกผม เนาะ เนี่ยผมอยู่บนถนนเห็นไหมฮะมันต่ำเกินมันเกิดการหย่อน อาจจะเรื่องเสาโยหรือเสาเอียงอะไรก็แล้วแต่จะ ท่านคิดผมบอกเลยครับนะว่า จะบอกไงดีวะ เอางี้ฮะเนาะ รวมๆเลยแล้วกัน ระยะห่างของเสาที่น่าจะได้โอเคหรือไม่โอเคเนี่ยอยู่ที่ประมาณ15เมตรถึง เอา25เมตรประมาณนั้น30เมตรก็ยังได้ถ้าเสาแข็งแรง นะครับดึงให้ตีให้ดีมีกายรับน้ำหนักหัวท้าย นะฮะได้หมดนะครับอันนี้คือ40เมตรมันเกินไป40เมตรแก้ยังไงเขาบอกว่าแก้ให้หน่อยไม่ต้องอะไรมากมายครับ เสามือสองที่เขาซื้อมาไม่มีแล้วใช่ไหมผมก็เอาเสาเหล็กมาเลยนี่เห็นไหม เสาเหล็กขนาด3นิ้ว 2.5 นิ้วแล้วแต่ท่านอ่ะเพราะเป็นทางตรง มาแบ่งครึ่งตรงกลางผมเอาเหล็กใส่เข้าไปเลยครับจบ แค่นี้แหละฮะ มันง่ายเนาะต้นก็ประมาณหลักร้อย หลักเท่าไหร่กันแล้วแต่ที่พื้นที่แต่พื้นที่ใครพื้นที่มัน700-800ขึ้นไปถึง 1,000 กว่าบาทเนาะแล้วแต่ค่าขนส่งอะไรด้วยบวกของช่างด้วย ค่าแรงช่างด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านมีเสาท่านระยะห่างให้ระยะห่างอย่าให้เกิน40เมตรนะครับ30กำลังดีถ้าเสาแข็งแรง นะฮะ25ก็ได้สวยทางตรงนะฮะทางตรงสามารถได้30เมตร ได้นะครับได้ทำเสาให้ดีแล้วกันมีความแข็งแรงดึงตึง สบายๆครับ แต่40เมตร40เมตรนี่มันเกินไปนิดนึงนะฮะเพราะว่า เอาจริงๆนะครับน้ำมันหย่อน และเสาอะถ้าไม่มีการรับน้ำหนักที่ดีไม่มี โอกาสหย่อนจะมีจะสูง อยู่ในพื้นที่โคลนอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ ตรงนั้นมีเขาเรียกอะไรแยกสาย แล้วปรากฏว่า ไอชุดกายเหมือนจะถอนอยู่หนึ่งเส้นนะฮะ สังเกตดีๆผมเห็นเมื่อกี้ชุดกายถอนหนึ่งเส้น และเป็นมุมรับน้ำหนักไอ้ตรงเนี้ยหย่อนเกิน แก้ปัญหายังไงถ้าจะเอาเสาแรงต่ำก็เอาเสา6มาใส่เหมือนเดิมไม่ก็เอาเสา8เสา9เสา7หรือไม่ก็ง่ายสุดก็เสาเหล็กใส่ เสาเหล็กสูง6เมตรพอๆกับเสาปูนราคาถูกกว่าด้วยนะฮะ ติดตั้งก็ง่ายด้วยไม่ต้องใช้รถเครนนะครับก็แนวทางกับใครหลายๆคนนะครับ ท่านฝังเสานะฮะอย่าให้เสาห่างเกินไปนะครับ40เมตรไม่เอา ถ้า40เมตรท่านต้องเป็นลักษณะของเสาแรงสูง12เมตรหรือว่าเสา9กำลังสวย เสา9ทางตรงได้อยู่นะครับเสา9เมตรฝังลงไปเมตร 20ก็เหลืออยู่8เมตร7เมตรกว่า อันนี้สบายๆครับ อันเนี้ยดูนี่เนี่ยมือผมอยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ดับอกผมประมาณ130เซนหรือเปล่าจากพื้นขึ้นมาเห็นสายไฟนั้น ไม่ใช่130ดิ ประมาณหน้าอกผมสูง160กว่าเซนเองไม่ได้เป็นคนตัวสูงด้วยนะฮะ น่าจะประมาณ150 160ประมาณนี้ นะครับ ก็เห็นนะฮะท่านเห็นเนาะท่านเห็นเหมือนที่ผมเห็นนะครับ เราแบ่งปันความรู้กันเรื่องเสาดีกว่านะครับอย่าไปดราม่าเรื่องอื่นเลยนะฮะมีอะไรผมก็จะบอกเนาะ ให้ความรู้กับท่าน ท่านจะเก็บเล็กเก็บน้อยจะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ท่านจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเสานะครับระยะห่าง15ขึ้นไปนะให้ดีอย่าให้เกิน30ทางตรงได้นะครับทางตรงได้ทำเสาให้แข็งแรง30เมตรได้ครับต่อ1เสา25กำลังสวยนะฮะแต่ไม่ได้บอกว่าต้องเป็น25 10 15 30เป๊ะนะฮะมันอยู่ที่ทางโค้งทางตรง รับน้ำหนักไม่รับน้ำหนักอีกทีนึงนะครับ เสาครับถ้าอยู่ในพื้นที่ของเรานะฮะไม่มีระบบกฎตายตัวการไฟบอกว่าต้องฝังห่างแค่15เมตรไม่มีฮะเอาความเหมาะสม นะฮะ15 20 25 30ทางตรง30ได้สบายถ้าเสาแข็งแรง นะฮะแต่อย่าเอา40นะครับ40นี่คือ มันเกินไปนะครับ ก็ให้กับใครหลายๆคนได้ดูนะครับเนาะ แนวทางการทำนะวิธีแก้ไขก็ไม่ต้องอะไรมากมายใส่เสาเหล็กตรงกลางนะฮะจบ นะฮะผมก็เตรียมมาแล้วเนี่ยแล้วมาดูหน้างานด้วยเนาะแล้วก็มาดูให้ลูกให้เจ้าของสวนด้วย มันไม่ได้เกิดข้อผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นนะมันอยู่ที่การคำนวณของช่างว่าคำนวณห่างเกินไป สายเลยหย่อนเสาล้มประมาณนี้นะครับชอบกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์นะครับกด Subscribe ผมด้วยนะฮะขอบคุณครับ